มีบัตรคอนเสิร์ตมาแจกอีกแล้วนี
โอ้โหนี่
่
ชอบมากเลยมันเกี่ยวกับเรื่องดนตรีแบบทั้งหนึ่งเบรกสองเบรกเนี่ยเราพูดคุยด้วยความสุขจริง
เรื่องดนตรีใช่ไหมคะ ค่ะ ฟังแล้วมีความสุขนะนะคะ
ครับ
จะเป็นบัตรของใครยังไง เดี๋ยวทักทายคุณ Boy คุณต้นหอมกันค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวตอนนี้คุณ Boy ได้อยู่เมืองไทยแล้วนะ
ครับผม
ค่ะ
ว่า
ไม่ได้ไปไหนนะ
ดีแล้ว
ไม่ไปแล้วครับ
นี่ ทั้งทีมเป็นห่วงกันหมดบอกว่าอย่านะอย่าไปอย่าไปช่วงนี้อยู่ก่อน
นะคะค่ะ เห็นบอกว่าวันนี้จะมีบัตรคอนเสิร์ตของคุณสุชาติชวางกูลมาแจกให้อีกแล้วใช่ไหมคะ
อ่ากระแสตามคำเรียกร้องค่ะเราเคยแจกไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็แฟนๆเนี่ยเหมือนกับไม่ทันในการร่วมสนุก
ใช่ครับผม อืม
เมืองไทยประกันชีวิตวันนี้เลยจัดให้แต่ว่าจะแจกไงติดตามได้ในบันเทิงห้าหน้าหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณคนอาจจะงงว่าเพลงของสุชาติเนี่ยมีเพลงอะไรบ้างอะไรบ้างนู่นนู่นนู่นคนนู้นนี่รุ่นรุ่น
ต่ำกว่าสิบห้าตอนนี้นั่งงงอยู่ รุ่นนี้ใช่ไหม
เกินเกินสิบห้ามานิดหน่อย
เลย เชิญครับนิดหน่อย
สิบเจ็ดอ่ะ
นะใช่ไหม
สักนิดไหมฮะ
ขอซุบ
เมื่อดวงใจมีรัก
เออ
เปรียบดังนกโผบิน บินไปไกลแสนไกลโอ้โหนี่แหม
นี
ยังไม่
่
รุ่น
ทิ้งลายนักร้องเก่านะ
รุ่นนี้รุ่นนี้
ๆไม่ทิ้งลายนักร้องเก่าจริงๆ ตอนนี้ก็ยังเป็นนักร้องเก่าอยู่นะคะ
ยังเป็นนักร้องอยู่
นี่เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีตามมาในของ Love Is Concert เร็วๆนี้ใช่ไหมต้องนั่นก่อน
จากบัตรหรือเปล่า
อะไรนะคะ
จากบัตรหรือเปล่าคะ
แจกเอามาแจกในรายการครับพี่จิ๊บ
ไหน อ่ะได้สบายมากเลยแต่คุณต้นหอมหน่อยเมื่อกี้ดังเม็ดทรายหน่อยดิ
เออเออได้เลย
เมื่อกี้
หากรักเป็นดังเช่นเม็ดทราย
โอ้ยแบบวันนี้
ไม่ควร
ไปข้างนอก
ไม่ควรอย่าได้คิดเป็นนักร้องนะ
ยิ้ม ยิ้มยิ้มหวานกันทั้งสองช่วงเลยนะครับอารมณ์ดีอารมณ์ดี
นะคะ อ่านะคะคุณผู้ชมที่อยากจะได้บัตรคอนเสิร์ตของคุณสุชาติชวางกุลเดี๋ยวติดตามได้นะคะกับคุณ
ใช่
Boy แล้วก็คุณต้นหอมนะคะส่วนช่วงโต๊ะข่าวบกวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจากควอโต้นะคะส่วนพิธีกรหนุ่มหล่อทั้งสามท่านนะคะคุณวสุแสงสิงแก้วคุณวรวิทย์ศรีอนันต์รักษาคุณชวรงค์ลิปปัทมปานีแล้วก็ทิพย์ชนรัศมีงาทวีสุขลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมและทุก เอส เอ็ม เอส นะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใหม่ กาแฟมอคโคนาทรีโอไอดีไลท์มั่นใจ น่ามองอร่อยด้วย วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ บันเทิงห้าหน้าหนึ่งค่ะโอ้ยวันนี้จะสดใสมากเป็นพิเศษค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเรามาพร้อมกับปลอยฝนอื
แน่นอนตอนตอนมานี่ยาฝนไม่ค่อยมีนะแต่คุณมีแล้วนี่
ม ใช่ค่ะก็ต้องขอยืมหมวกกันน็อกคุณพี่เลยวะ
ระวังเป็นหวัดนะ
อ่า
รถก็มีแต่ชอบนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเราเนี่ย
ตอนนี้เริ่มติดใจละพี่ก็ขับเบรกจึ๊กเบรกจึ๊กความใกล้ชิดของเรา
ติดใจใช่ไหม พี่ที่ไหนล่ะที่บอกเนี่ย
เป็นตอนนี้ได้เป็นขาประจำแล้ว
ใครอ่ะ
ไม่ก็ไม่แหละก็วินวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่แหละเออขับถูกอกถูกใจ
มอไซค์รับจ้าง เอา มาพูดถึงบัตรคอนเสิร์ตกันนิดนึงดีกว่าคุณเพราะว่าเมืองไทยประกันชีวิตเขาใจดีจัดให้เนี่ย
อ่าตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะคะที่เรียกร้องกันมามาก ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะคะกับคอนเสิร์ตวันหวานแห่งความทรงจำซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มีนาคมนี้นะคะเมืองไทยประกันชีวิตใจดีค่ะแจกบัตรให้อีกแล้ว
กี่ที่นั่งครับผม
ห้าใบนะคะใบละสองรางวัลฉะนั้นคุณผู้ชมร่วมสนุกกับเราสักนิดนึงในการส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่า
ว่าครับ
อืม
ว่าสิ <laughs> เอาคุณอะ
ทำไงบ้างเซ
คุณเนี่ยอยากจะชวนใครไปดื่มด่ำดาราคนไหนนะฮะไปดื่มด่ำกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
อ่า
มากที่สุดนะฮะส่งกันเข้ามานะฮะ เอส เอ็ม เอส นะฮะเราจะคัดเลือกทั้งหมดห้ารางวัลเท่านั้นนะครับผมนะฮะเรามีบัตรมาด้วยนี่สีชมพูนะฮะสวยงามเลยสีชมพูนี่เป็นสีของใครรู้ไหมคุณ
นี่ ของใครอ่ะ
เมืองไทยประกันชีวิต
อ๋อ เก๋
นี่ฮะวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบทั้งหมดสาม สาม สามวันนะฮะ
ๆใช่ค่ะ
คุณสังเกตไหมว่าอาทิตย์นี้นะเป็นอาทิตย์ที่มีคอนเสิร์ตเยอะอีกหนึ่งอาทิตย์
ใช่
มีคาราบาว
อืม
นะฮะมีสุชาติชวางกูล
อ่า
มี เอ เอฟ Comedy
อ่า
นะฮะแล้วก็มี Boy ต้นหอมอีก
เดี๋ยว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 
เป็นฮะ
คอนเสิร์ตที่ไหน
เป็นคอนเสิร์ตกลางทุ่งนา
วันนี้พกเลย
วันนี้พกพเนจร
จะเป็นบัตรคอนเสิร์ตในวันที่สิบแปดที่เราจะแจกอ่าใช่ไหมคะยังไงก็ส่งมาร่วมสนุกกับเรานะคะแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณพลาดไปอีกนะคะก็ให้ไปที่เลยเข้าเว็บไซต์ของ
ใช่ อืม
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะคะหรือว่าจองบัตรกันที่หมายเลขโทรศัพท์ของเขาเลยก็คือ สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ
เสียงเขายังนุ่มสุดๆแต่ผมเคยมีโอกาสร่วมงานกับเขาหนึ่งเรื่องงานสุนทราภรณ์โอ้โหเสียงนุ่มมากแล้วแฟนคลับเขายังเยอะมากเลยคุณ
อุ้ยเขา คือเราไม่รู้ว่าถ้าวันนี้คุณพลาดคุณจะได้กลับมาดูสุชาติชวางกูลอีกหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมล่ะสุชาติชวางกูลยังอยู่
คือตำนานเพลงเขาไม่ออกคอนเสิร์ตกัน
บ่อยๆใช่ถูกต้อง
บ่อยๆคือ อย่างพี่สุชาติถือว่าเป็นตำนานไปแล้วนะคะใครที่ถึงเพลงดังๆอย่าง
ครับ ครับ
อย่างใจรัก
อืม
ดังเม็ดทรายนะคะโอ้เฮ้มันที่ผ่านพ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายนะคะก็ไปดูกันละกันมาถึงข่าวบันเทิงของเราค่ะวันนี้ก็จะเริ่มที่เรื่องใกล้ตัวสักนิดหนึ่งกับสองดีเจคู่ซีกฤตแล้วก็มดดำนะคะหลังจากที่แจ้งเกิดกันมาในรายการแฉแต่เช้าค่ะล่าสุดมีข่าวว่าแม้ไม่กินเส้นเกาเหลากันตั้งแต่คุณกฤตเนี่ยนะคะมีข่าวเลิกกับคุณมาชาอืม
อืม ใช่ครับ ครับ จริงหรือเปล่าคุณเขารักกันมากไม่ใช่เหรอจัด
อันนี้เป็นข่าวไง
เข้าขากันมากเลย
อันนี้เป็นข่าวข่าวมาบอกว่าโอ้แตกหักกันซะแล้วนะคะถึงขนาดที่ยังโดนมือดีเอารูปตัวเองและคุณกฤตไปวางไว้ใต้ต้นตะเคียน
นั่นไง
มดดำฟังอย่างนี้แล้วปรี๊ดไม่ปรี๊ดคะตกลงแตกกันจริงหรือเปล่าคะมดดำ
มันถึงเวลาเปลี่ยนมั้งฮะเปลี่ยนเปลี่ยนในระดับหนึ่งก็มันก็อยู่กันมันจะจะเข้าปีที่สามละก็เลยแบบว่าโอเคมันก็เป็นการเปลี่ยนแล้วก็จริงๆแล้วคือด้วยด้วยด้วยตัวรายการมันก็ ถึงจุดหนึ่งแล้วแล้วก็คือต่างคนก็ ต่างที่จะแยกย้ายไปไปทำอย่างอื่นของของทางกฤษเองงานเขาก็เยอะอะฮะก็คงไม่ได้แตกหักหรอกมั้งพี่ช้างยังดูว่าเดี๋ยวเดือนเมษาจะกลับมาทำงานรายการด้วยกันอยู่เลยนี่มันมันไม่ได้ทำงานด้วยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะฮะก็ถามก็ยังไม่พูดกันก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่เคยพูดกันมานานแล้วก็ตอบว่าไม่เคยพูดไม่เคยเจอไม่เคยอะไรเลยเลยดีกว่า
ถ้ามีงานหรือว่า
ไม่รับฮะ รูปนั้นรู้สึกจะเป็นยังไม่รู้ว่าเป็นภาพ forward mail กันเกิดขึ้นมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเออรายการไหนแกล้งหรือเปล่าไม่ทำให้เชื่อนะเอาโดยส่วนตัวข่าวทั้งหมดทั้งมวลที่ออกมาว่านู่นทำของทำของเอาตรงโดยส่วนตัวนะก็ไม่เชื่อเพราะว่าเท่าที่หลุดอยู่กับเขามาหกเจ็ดปีก็ไม่เห็นจะมีเนี่ยฮะ
อืม
ใครมาเล่นของเขาไม่ได้หรอกคุณมดดำอ่ะ
ไม่ได้เขาดิ
ทำบุญนี่ตัวดีเลยนะทำบุญนะ
เขาตัวแม่เลยเออ
ตัวแม่นะทำบุญนะแต่แต่แต่ปากก็จะกัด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 คนอื่นแต่ทำบุญ
เออ เออ มดดำเป็นคนที่แบบแต่ character ก็คือ
ชัดเจนอ่ะ
ปากปากร้ายแต่ใจด
เอี อ
อ่านะคะถ้าได้รู้จักจริงๆตัวจริงมดดำนี่น่ารักมากอืม
โอ้โห คุยแล้วก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ค่ะ
คุยไปงั้นอ่ะไม่มีอะไรเลยข้างในอ่ะ
ไม่มีอะไร
<laughs> เอามาถึงอีกหนึ่งข่าวบ้างดีกว่านะฮะเจ้าพ่อนักร้องแรปนะฮะอย่างโจอี้ Boy นะครับมีภาพหลุดกับสาวเนยในโกจำด้วยอืมไม่รู้จะหลุดยังไงแล้วเป็นอะไรกันอยู่ตอนนี้ต้องไปถามพี่โจ้หน่อยครับ
ค่ะ อืม
จริงๆไม่ใช่ภาพหลุดเป็นภาพมาเที่ยวกันธรรมดาทั่วไปนะครับน้องมาซื้อของพี่ก็มาเดินถือให้ก็ไม่มีอะไรมากมายรู้จักกันครับ คือผมมาจีบเขานะครับก็ไม่มีอะไร ครับผมครับผมก็ธรรมดาทั่วไปนะครับก็มาจีบเขาก็ไม่มีอะไรมากมายผมคุยกับเขามากกว่าเป็นคุยคุยกันธรรมดาทั่วไปคืออย่างคนอย่างผมมันผ่านเรื่องความรักจีบนู่นจีบนี่กันมาเยอะแล้วมันก็ ความรักมันเป็นเรื่องรองนะครับผมมันก็ยังไม่ถึงไหนแหละครับผมเขาไม่รู้ว่าจะรู้ว่าผมจีบเขาหรือเปล่าครับผมก็นั่นแหละครับ
เออ
อืม
จะได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีพี่โจเอาใจช่วยคนนี้เป็นคนที่แบบ
อยู่คนเดียวมานานเหมือนกันนะ
วางเรื่องความรักคิดเยอะเออเคยมีโอกาสได้คุยเรื่องมุมมองความรัก
แต่สาวๆหลายๆคนก็พี่โจ้นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ชายในอุดมคตินะ
เออเขามีความเป็นสุภาพบุรุษค่ะอบอุ่นนะสาวๆก็อาจจะอยากใกล้ชิดยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันสำหรับคู่นี้นะคะ
อ่า อืม
เอาล่ะไปที่อีกคู่หนึ่งบ้างค่ะแตงโมพงษ์วิสุทธิ์ผิวอ่อนลูกชายของพี่ตุ๊กปิยพงษ์ไง
อืม
มีข่าวเมาท์มอยบอกว่าแตงโมเนี่ยตอนนี้กำลังขายขนมจีบให้กับเชียร์ที่คำบอนยังไงมอตกลงขายขนมจีบรวมไปถึงเรื่องธุรกิจตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างมีเปิดร้านไอตัวไอติมนะสำหรับแตงโม
เกลียดเกลียดเมาส์มอยคุณมากเลย ไปหาสรรหามายังไง
ยังไง จีบกันเหรอ
อืม
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกด้วย แล้วก็เล่นกับน้องสายป่านเรื่องแรกเหมือนกันนะฮะก็แฟนๆละครก็ให้การตอบรับดี ตอนเช้าๆเนี่ยคืออย่างที่บอกครับตั้งไปช่องเจ็ดเนี่ยก็คือจะไปถ่ายข่าวกีฬาก็คือถ่ายกับคุณสิริสารผล แล้วก็จะมีพี่อ้นศรีพานพี่เอ๋นะพรทิพย์นะครับแล้วก็พี่บ๊วยโอ้มีหลายคนเลยนะฮะก็เลยแบบรู้จักกัน แล้วก็บังเอิญเชียร์เขาเพิ่งมาทำเอ่อทางด้านคันปากพอดีก็เลยมีโอกาสได้รู้จัก ก็คือตอนเช้าไปต้องเจอกันทุกวันก็เลยทักทายกันปกติ มันจะมีเรื่องคุยกันก็เหมือนกับเรื่องกีฬาเนาะเขาชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกัน ก็เลยจะได้คุยทำนองนั้น บางทีเขาก็จะปรึกษาว่าเออ วันนี้จะแพ้จะชนะอะไรอย่างนี้เขาก็จะได้ตามเชียร์ถูกทำนองนั้น อืมก็จะเป็นธุรกิจสวีทเมลอนนะฮะเป็นไอศครีมปุยหิมะ ซึ่งที่บ้านเนี่ยก็ทำเองหวานๆลองไปชิมได้ อยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแล้วก็ลำลูกกาคลองสามนะฮะ
ชิมฟรีหรือเปล่าครับ
แหมถ้าคุณไปเขาให้ชิมฟรีค่ะไปถึงบอกว่าต้นหอมบอก
ชิมฟรี จริงมาเขาจะคิดผมสิบเท่าอะดิ
อืม ชาร์จเลยแหละเกลียดมากเลย
เออเขาบอกว่าไอ้ต้นหอมเนี่ยเคยมากินไหมแล้วไม่จ่าย
สวีทเมลอนกินถ้วยเดียวไม่เคยพอ
ไม่เคยพอต้องสองถ้วย
อืม มันให้น้อย พูดเล่น
แต่ว่าเหรอ
แซวเล่นแหมสนิทกันอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับเรามาติดตามเรื่องของคดีความของนักร้องเสียงดีคนนี้นะฮะคุณตู่ภพธร
อืม
เรื่องคดีความที่เคยไปชนคนไว้ในเรื่องการขับรถเดี๋ยวจะเป็นยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
อ่า ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตค่ะ